การมีสายสัมพันธ์ในระดับจิตวิญญาณระหว่างคู่ทวินเฟลม สิ่งหนึ่งที่มักเกิดขึ้นได้เสมอ คือการถูกกระตุ้นบาดแผลทางใจ ซึ่งในบางกรณีอาจไม่ใช่เป็นบาดแผลที่เกิดจากชีวิตในชาติภพนี้ แต่เป็นร่องรอยของพลังงานเดิมที่เกิดมาจากอดีตชาติ หรือจากหลายๆภพชาติที่ผ่านมา เราน่าจะมีบาดแผลทางใจจากในอดีตชาติที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา ซึ่งจะมีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. จะมีความรู้สึกโกรธ เศร้า เสียใจ หรือรู้สึกเจ็บปวดในระดับที่ลึกและรุนแรงมาก ซึ่งมักจะเป็นความรู้สึกที่รุนแรงมากเกินไป จนดูไม่สมเหตุสมผล ราวกับว่ามีบาดแผลเดิมถูกกดทับซ้ำๆ ทั้งๆที่ในบางครั้งเขาอาจพูดหรือทำบางสิ่งบางอย่างเพียงเล็กน้อย แต่เราอาจรู้สึกว่ามันทำร้ายจิตใจเรามากเกินไป และเรามักอธิบายความรู้สึกของตัวเองออกมาไม่ได้ แต่ลึกๆในใจเราจะรู้สึกว่ามันลึกมาก และเราเคยถูกกระทำแบบนี้มาก่อน 2. มีภาพเหตุการณ์หรือความรู้สึกย้อนอดีตโดยไม่ได้ตั้งใจ เช่น เป็นความฝันระหว่างเรากับเขาที่ราวกับเกิดขึ้นจริง อาจเป็นภาพเหตุการณ์ระหว่างเรากับเขาที่เกิดขึ้นในอีกบริบทหนึ่ง หรืออยู่ในอีกยุคหนึ่ง ซึ่งอาจรวมถึงชาติที่ผ่านมาที่สิ้นสุดความสัมพันธ์ด้วยการสูญเสีย 3. มีความรู้สึกกลัวหรือกังวลที่ไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน เช่น กลัวการถูกปฏิเสธจากอีกฝ่าย กลัวการถูกทอดทิ้ง หรือกลัวการสูญเสีย ซึ่งความกลัวนี้มักมาจากร่องรอยของพลังงานความทรงจำเก่า ที่ยังฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกส่วนลึก ข้ามภพข้ามชาติ 4. การได้เผชิญกับรูปแบบความสัมพันธ์ในเชิงลบที่เกิดขึ้นซ้ำๆ เช่น ความเจ็บปวดที่เกิดจากการเข้าใจผิด การรอคอย การพลัดพราก หรือการไม่สมหวังในความรัก เหมือนเรากับเขายังต้องเจอบททดสอบแบบเดิมซ้ำๆ ราวกับว่าในชาติก่อนมีเหตุการณ์บางอย่างที่จบโดยไม่สมบูรณ์ จึงต้องกลับมาพบกันใหม่เพื่อแก้ไขตอนจบในชาตินี้ 5. อาจจะมีความรู้สึกว่าเราเคยสัญญาอะไรบางอย่างต่อกันไว้ ทำให้รู้สึกถึงแรงผลักดันให้ตัวเองต้องอยู่ตรงนี้กับเขาให้ได้ ค่ะ ทั้ง 5 หัวข้อที่กล่าวมา ก็คือสัญญาณบางประการที่บ่งบอกว่าเราอาจยังมีบาดแผลทางใจบางอย่างที่ติดค้างมาจากอดีตชาติที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา และการอยู่ในความสัมพันธ์แบบ ทวินเฟลม ก็ถือเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าเรากำลังอยู่ในเส้นทางการเยียวยาที่สำคัญ ซึ่งการเยียวยานี้ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ในเวลาเพียงชั่วข้ามคืน แต่เป็นกระบวนการต่อเนื่องที่เราต้องเรียนรู้ ทำความเข้าใจและเผชิญหน้ากับความรู้สึกทุกๆความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ลึกๆภายใน การฝึกสติ ทำสมาธิ และฝึกการตระหนักรู้ หรือแม้แต่การขอรับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงานหรือจิตวิญญาณ จะช่วยทำให้เราเข้าใจและเข้าถึงการเยียวยาบาดแผลเหล่านั้นได้มากขึ้น การเดินทางของทวินเฟลม คือการเดินทางเพื่อเรียนรู้ เติบโตและยกระดับจิตวิญญาณไปพร้อมๆกับคนที่เข้ามาสะท้อนจิตวิญญาณของเรานั่นเองค่ะ